สนามประลองกิจกรรม arena สุดเดือดที่เราจะถูกแบนคลาสหรือเล่นได้เฉพาะบางสายเท่านั้น ก็จะพามาดูนะครับว่าเราควรจะต้องจัดทีมแบบไหนประมาณไหนดี แล้วก็ควรจะต้องเลือกของในร้านค้าประมาณไหน เพื่อให้คุ้มค่าและมีของอะไรบ้างนะครับ สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Black Clover M และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover M Ragnarok Origin Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่แฟนเพจ PowerPay หรือแอดไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ ใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำกิจกรรมสนามประลองสุดเดือด ที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้ลิ้มรสความสนุกเพลิดเพลิน ในอีกรูปแบบของ arena สนามประลองกิจกรรมเขาจะมีเวลาประมาณ เจ็ด วันด้วยกันนะครับ เราก็เข้าได้จากตรงนี้เลย เวลาเรากดเข้ามาสำหรับซีซั่นนี้นะครับเขาก็จะมีในส่วนของคลาสที่ถูกแบนอยู่ก็จะเป็น healer กับ supporter ส่วนอุปกรณ์เราสามารถใส่ได้แบบปกติ และก็สายเราก็สามารถเลือกเล่นได้แบบปกติ หลักๆ เราจะไม่สามารถลงตัวละคร healer กับ supporter ได้นะครับเขาจะขึ้นถูกแบนแบบนี้ของเราจอมเวทนะ ฉะนั้นในส่วนของการจัดทีมเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน มาดูในส่วนของของรางวัลกันก่อนดีกว่านะครับ ของรางวัลถ้าเราแต้มลีกถึง ก็จะได้รับเป็นเหรียญสนามประลองกิจกรรม ยิ่งเราเก็บแต้มไปได้เยอะ และเข้าสู่ ห้าร้อย อันดับแรกได้ ก็จะได้รับของรางวัลเพิ่มเติมไปอีก ของรางวัลเพิ่มเติมนะครับก็จะเป็นยูโน่ชุดว่ายน้ำจริงๆถ้าใครขึ้นในส่วนของรอบที่แล้วไปแล้วเนี่ยผมว่าการที่เราได้ตัวละครมาก็อาจจะเอาไปแลกเป็นเศษตัวละครอื่น ของดีๆ เราต้องติดอันดับ นอกจากเราจะแต้มถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของตั๋วการประลอง เราจะได้วันละ สิบใบด้วยกันนะครับวันละ สิบ ตั๋ว จะ reset ทุกๆตีสี่โดยรวมแล้วเราก็จะมี เจ็ดสิบ รอบในการโจมตี แต่เขาก็อาจจะมีแจกเพิ่มเติมในจดหมาย อันนั้นเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนึง การที่เราสู้ หนึ่ง รอบเราก็จะได้รับเหรียญสนามประลอง ถ้าชนะก็จะได้ สามสิบห้า นะครับ ถ้าแพ้ก็จะได้ประมาณ สิบห้า ด้วยกัน ซึ่งเหรียญสนามประลองกิจกรรมเนี่ยเราจะได้รับเพิ่มเติม จากการสู้ครบจำนวนรอบนะครับตรงนี้ด้วย สนามประลองกิจกรรมสุดเดือด สิบ รอบก็จะได้ หนึ่งร้อย สิบห้า รอบก็จะได้ หนึ่งร้อย จนไปถึง สี่สิบ รอบ โดยรวมแล้วนะครับตรงนี้ก็จะได้เป็นพัน ส่วนเหรียญเราก็สามารถเอาไปซื้อของได้ปกติ ก็จะอยู่ที่ศูนย์แลกเปลี่ยนสนามประลองกิจกรรม แต่รอบนี้จะไม่ใช่ยูโน่จะเป็นตั๋วเลือกจอมเวทระดับ SSR แต่จะไม่มีพวกตัวละครเคียโต เวสโตฟาน่าไม่มีนะครับ จะเป็นพวกตัวละครตั้งต้น มีเป็นพวกวิลเลียม แจ็คเดอะริปเปอร์ โนเซล ริว เลโอโป เชลลี่อย่างเงี้ย มาร์ค โลตัส ลาเดส ชาลอต ตัวละครพวกนี้จะมีหมดนะครับ แต่การแลกก็ต้องใช้ หนึ่งพันสองร้อย ซึ่งก็จะเป็นเหรียญที่เยอะมาก ถ้าเป็นยูโน่รอบก่อนน่าจะใช้ประมาณ หกหรือ เจ็ดร้อยนี่แหละผมจำไม่ได้ละ แต่จะแลกได้ สอง ครั้งด้วยกันนะครับ อันนี้ก็จะแลกได้แค่ครั้งเดียวนะสำหรับรอบนี้ แล้วก็จะมีหน้า skill นะครับ เป็นหน้า skill พื้นฐานตั้งต้น เหมือนตัวละครเริ่มต้นประมาณนั้น ถ้าถามว่าแลกอันไหนคุ้มก็แลกในส่วนของตัวเลือกจอมเวทอาจจะคุ้มที่สุด เพราะว่าเขาจะมีมาเป็นตัวให้เลยนะครับ ไม่ได้มาเป็นชิปเศษนะ ถ้าเป็นตัวเลือกจอมเวทแบบนี้ หน้า skill ก็คุ้มอยู่ โดยพื้นฐานเราก็ควรต้องเลือก แต่ถ้าแต้มไม่พอเราอาจจะเล่นเป็นสายฟาร์ม เราก็คงที่ต้องไปซื้อพลังงาน พลังงานเราจะสามารถซื้อได้จำกัดต่อบัญชี อันนี้อาจจะได้ประมาณ หนึ่ง พันห้าร้อย ด้วยกันนะ เราก็ซื้อติดไว้แล้วก็เก็บไว้ฟาร์มตอนช่วงลดพลังงานอะไรแบบนั้นได้เลยนะครับ และก็ยังมีในส่วนของ costume costume ในรอบนี้ก็จะเป็นแจ็คแรปเปอร์ปกติจะเป็นแจ็คเดอะริปเปอร์แต่ตอนนี้จะเป็นแจ็คแรปเปอร์ซึ่ง costume ถือว่าเท่มาก ถ้าเทียบกับ costume ก่อนหน้านี้ เขาจะมีนักบิดและก็ costume ตั้งต้น แต่เนี้ยเท่เกิน เอามา comp คู่ริวสบายเลยนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีเป็นพวกกรอบ ถ้าถามว่าเราสามารถซื้อได้หมดไหมก็อาจจะซื้อได้ไม่หมด ถ้าเราไม่ได้ตีทุกวันนะครับ แต่ถ้าเราตีทุกวันอ่ะก็จะซื้อได้หมดอยู่ ก็ถ้าเราไม่ได้ซื้อกุ้งทุกๆวันกับเหรียญทุกๆวันนะครับ อันเนี้ยไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างน้อย แล้วก็ใช้เหรียญเยอะด้วย อีกอย่างก็คือเดี๋ยวก็คงมีกิจกรรมแจกพวกล็อบเตอร์มาอีก หรือสามารถซื้อด้วย Black Crystal ฉะนั้นที่เราต้องซื้อเลยก็จะเป็นในส่วนของตั๋วเลือกจอมเวทนี่แหละคุ้มสุดนะครับ กับตั๋วเลือกหน้า skill และก็ costume และก็พลังงาน เท่านั้น แต้มเราสามารถเก็บไว้รอซีซั่นหน้าได้ เพราะว่าของรอบก่อนหน้านี้ แต้มผมก็เหลือมาเนาะ และถัดมามาดูในส่วนของทีมนะครับ พื้นฐานก็จะแนะนำเป็นป้องกันสอง โจมตีสอง ถ้าใครมีจูเลียสโนเอลอยู่แล้วเนี่ยจะเล่นค่อนข้างง่ายมาก ที่เหลือเพิ่มเติมเลยก็คือจะเป็นในส่วนของอาสตาอาจจะเป็นเอามาเข้าคู่กับมาร์คโดยมาร์คเนี่ยก็จะเป็นตัวละครการ debuff และยังสามารถใส่ stun หมู่ศัตรูได้ มาถึงเราก็จะให้มาร์คนะครับใช้งานโจมตีประสาน ยิ่งเราเอาไปลงคู่กับอาสตาเนี่ยก็จะชัวร์มากขึ้นในการ stun เพราะอย่างน้อยก็จะได้ stun ของอาสตาอยู่แล้ว และมาร์คก็จะมีโอกาส stun เพิ่มเติมอีก ส่วนถ้าเราเอาไปเล่นคู่กับลาเดสเราก็สามารถเอามาตั้งเซต skill แบบนี้ได้นะครับ พลังทีมจะค่อนข้างเยอะ เน้นยืนหลักๆ แล้วก็มาตอบโต้ ส่วนถ้าใครอยากจะเล่นโจมตีสามโจมตีสี่ก็ได้เหมือนกัน ก็เอาไปเล่นเข้าคู่กับชามี่สำหรับชามี่แดงนะครับ แล้วก็ไปเข้าคู่กับเฟอร์โกเรียน เพราะตัวละครก็จะมีอมตะสำหรับสองตัวละครนี้ ส่วนถ้าถามว่าเอามาเข้าคู่กับทีมฟ้าดีไหม ได้อยู่นะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่มีตัวละครวิลเลียม เรายังสามารถใช้โนเอลฮาโลวีนคู่จูเลียส แล้วไปใส่มาร์ค อีกตัวหนึ่งก็อาจจะใส่เป็นอาสตาเพราะ comp ทีมฟ้าจริงๆแล้ว อาจจะต้องมีเป็นพวกชาลอตเสริมเพิ่มเติม หรือแม้ก็ชามี่ฟ้านะครับประมาณนั้น แต่ผมว่าในการประลองสุดเดือดในรอบนี้นะครับทีมที่ได้เปรียบก็จะเป็นในส่วนของยูโน่แดง ชามี่แดง และก็อาสตาถ้าใครเล่นทีมนี้อยู่แล้วนะครับเรียกได้ว่าแทบไม่ต้องปรับเปลี่ยน สามารถลงทีมนี้ได้เลย และโกงมาก ยิ่งถ้าใครทำชามี่ห้าดาว และมีหน้า skill ของเขาด้วยนะครับจะเป็นอะไรที่โคตรเถื่อนมากๆ แต่ถ้าใครไม่มีอย่างนั้นอ่ะไปเล่นพวกป้องกันสองโจมตีสองหรือใส่ไปทาง debuff อย่างนั้นก็จะดีมากกว่า แต่โดยส่วนตัวแล้วนะครับผมใช้ทีมป้องกันก็จะเป็นโจมตีสามป้องกันหนึ่งเพราะจะเอาแลนกิสมาดูด speed ของลาเดสอีกอย่างแลนกิสเขาก็จะมีอมตะด้วย ทีมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับส่วนที่เหลือเราก็ไปลองสู้กับคนอื่นได้เลย ถ้าฝั่งตรงข้ามไม่ได้โหดเกินไป ไม่ได้แข็งจนหนา หรือดวงเราไม่ได้แย่จนเกินไปนะครับก็จะน่าจะพอสามารถสู้ได้อยู่ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราด้วยเนี่ยแหละครับมาหวดกันหน่อยดีกว่าโนเอลกลางโลบาเรียแล้ว จูเลียใส่ skill ที่สองถ้าใครไม่ได้ไม่ได้ใช้มาร์กนะครับ บอกเลยลำบากแน่นอน <laughs> ฝั่งตรงข้ามอาจจะเจอดีบง debuff อะไรพวกพวกนั้น ส่วนที่เหลือก็อาจจะนั่งกดมือ สู้เองตอบโต้ลง skill ก็ว่ากันไป แล้วแต่ตามสถานการณ์นะครับทริง หวดมา จะไงสิลาเดสจู่โจมกลับ อืม จูเลียสลง skill สอง จูเลียสของเขา ultimate โอ้อาสตา skill สองมาอีก ลาเดสจู่โจม โนเอลกลางโลบาเลีย จูเลียสลง skill สอง ไวจริงๆ skill สองเนี่ย เรียกได้ว่าเถื่อนเกินไปนะครับ และยังไงซิ นี่แหละครับ ผมว่าตัวเด่นก็ยังเป็นจูเลียสอยู่ดีนะ ถือว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่เล่นได้ง่ายมากๆ ชนะก็จะได้เหรียญสามสิบห้า แพ้ก็จะได้น้อยป่ะ เราก็ไปหวดกันต่อ อันนี้เขาใช้ริวเหรอเนี่ย ขอลองดูหน่อยสิ เรามีตัวละครล่อ damage อย่างอัสตาแล้ว เอามาล่อ จูเลียส อือหือ ลง skill มา เรียกได้ว่าน้ำน้ำเนื้อเนื้อ อาสตาลง skill สอง ว่าแต่ turn ของเราเนี่ยไปไหนหมด โหดร้ายจริงๆ มีเวทมนต์ anti อยู่นะครับ อาสตา แต่จะไหวหรือเปล่า โนเอลลงท่าไม่ตาย ริวยังไม่หล่น ปื๊บ อาสตาปั่นนะครับ สองแสนโอเค เรียกว่าได้ส่วนอยู่ แม่ชนะได้เพราะอาสตาจริงๆ ก็จะขึ้นอยู่กับที่เราจัดทีมหลักๆ อันนี้เจอเป็นยูโน่ ถ้าไม่ใช่ทีมแดงอ่ะยูโน่ speed จะค่อนข้างช้า เพราะจะไม่ได้คล่องตัวสำหรับทีม full แดงนะครับ ผมว่าไปลงริวอาจจะ work มากกว่าอีกนะ แบบทีมตะกี้นี้ เรียกได้ว่าโหดเหี้ยมกันเลยทีเดียว อันนี้ฝั่งตรงข้ามเหลือแค่ลาเดส กลางโล่ อาสตาลง skill เรียบร้อยครับ จบ มาลองดูทีมมาร์กกันบ้างดีกว่านะครับ มาร์กผมยังไม่ได้ใส่ของเลยนะ มาร์กอาสตา ลง skill สอง ปื้มโนเอลหล่นไปแล้ว อาสตาปั่นด้วย skill สอง มาร์ก speed ช้าหน่อยนะครับ ไม่ได้ใส่ set speed แล้วก็ลง skill เข้าไป เอ๊ะเดี๋ยวนะ เราตั้งใช้งานโจมตีประสานไม่ใช่เหรอ หรือจะตั้งผิด เดี๋ยวต้องลองดูอีกทีหนึ่งขอลองอีกสักรอบสิต้องดูแบบหนักๆหน่วงๆ แม่โลตัสมาร์ค เจอ skill สองไปก่อน ถ้ามีมาร์คก็จะมีปิดกั้น debuff นะครับ ถือว่าช่วยได้เยอะนะ อาสตาปั่นไปเรียบร้อย นี่ตันหมู่ครับและตันเติมไปอีก โดนต้นตันมาใส่ skill ultimate เข้าไป อาต้าลง skill ถ้าไม่ตาย ยุยุศัตรูไปก่อนแล้วหนึ่งที ฝั่งตรงข้ามลด speed มาร์คคืนชีพ จังหวะนี้อาสตาปิดกั้น debuff ใส่ skill ทองไปอีก และยังไงสิ จูเลียนลง skill ไป เนี่ยแหละครับ ทีมก็จะเป็นประมาณนี้ ใช้แท้งสองโจมตีสองจะเล่นง่ายหน่อย นอกจากเราจะเล่นทีมเป็น full แดง เราค่อยไปเล่นยูโน่ชามี่ทีมอะไรแบบนั้นได้เลยนะครับสำหรับใน part นี้ก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับ กับเกม Black Clover M มาแนะนำกิจกรรมประลองสุดเดือด หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อยยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยนะครับ เจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปแล้วครับ